สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ อยากจะมาบอกว่าชีวิตของเราว่าไม่ว่าใดๆนะครับ อย่างน้อยเราต้องมีต้องกินต้องใช้ต้องอยู่นะครับ โรคอากาศจะมายังไง มันก็แล้วแต่โรค อากาศตัวเราต้องมีต้องกินต้องใช้ นะครับ ใกล้ๆเข้าพรรษาแล้ว เราก็จะต้องกิน มังสวิรัติกินเจกันละกันเนาะ เพื่อป้องกันโควิดก็ได้นะฮะ นี้ก็ไม่ได้ทำงาน หยุดนะครับ ค่าน้ำค่าไฟ ค่ากินค่าใช้ แล้วก็บ้านก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วย ถ้าเราอยู่ในบ้านก็เราจะมีที่ดิน เรามีที่ดินเราจะปลูกผักปลูกข้าวกินกันเอง เราไม่จะมีต้องมีเงินมากมายนะ ถ้ามีเยอะก็ มันก็ดี เก็บไว้สำหรับที่คนที่ต้องการต้องใช้ นะ เดี๋ยวผมจะแนะนำ กับข้าวมาให้นะครับ อาหาร ช่วง เข้าพรรษานี้ เราก็ประหยัด เงินประหยัด เก็บเงินได้ด้วยนะฮะ วิธีการ ทำงานกิน ตัวนี้ครับ สวัสดีครับ ข้างซ้ายเป็นถั่ว
เต้าหู้ทอด
ดอง ลิสงนะครับถั่วลิสงดองนะครับผัดเผ็ดใส่พริกนะครับ
ทอดเสร็จแล้ว
ข้างขาวเป็นเต้าหู้ครับ ต้องทอดก่อน
เอาไปทำ
แล้วก็ ผัดเผ็ดนะครับ
แกง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นหม้อที่เราผัดเต้าหู้ข้างซ้ายเสร็จแล้วแล้วก็ไม่ต้องล้างหม้อนะครับ มันจะมีรสชาติความหอมๆอยู่นะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันแล้วก็ผัดพริกก่อนแล้วก็ใส่เต้าหู้นะครับ สวัสดีครับ ใกล้เข้าภาษาแล้วเข้าภาษาแล้วก็เตรียมกับข้าว มังสวิรัติ นะครับ ใส่ผงชูรสเจนะครับ ผงชูรสเจนะ แล้วก็เกลือ เกลือนะฮะ แล้วก็รสดี รสดีเจนะฮะ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะฮะ
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright?
เดือดแล้ว
Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice?
ใส่เต้าหู้
We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
R three hundred, Marshall Summit, Litty titty, hella tipsy. Feeling dizzy, gone already, getting cross, drinking Henny, pour one on the rocks. Crazy but not like CeeLo. Take a foul shot and call it a free throw. Party foul, party foul, help her out, grab a towel. But they cheer to the governor.